ประวัติแอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง แอนนามีภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แอนนาเป็นผู้หญิงที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเธอยังได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทองทุนเรียนดี สี่ ปีอีกด้วย แอนนาเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตวัยเด็กที่ยากลำบาก คุณพ่อคุณแม่ของเธอทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะของกรุงเทพมหานคร เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอคุ้นกับกองขยะมาตั้งแต่เล็กๆ ของเล่นที่เธอเล่นในวัยเด็กก็ล้วนมาจากกองขยะที่พ่อแม่เก็บมาล้างทำความสะอาดและซ่อมให้เธอ นอกจากนี้คุณพ่อคุณแม่ของแอนนาก็แยกทางกันอีกด้วยนะคะ เธอก็เลยถูกเลี้ยงดูโดยคุณทวดที่เป็นแม่ชี โดยนำเธอไปเลี้ยงในวัดช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนัก แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลเธอค่ะ แอนนาได้เปรียบเทียบตัวเองเป็นดอกบัว แม้เกิดในโคลนตม แต่ก็สวยสง่าเมื่อโผล่พ้นน้ำ โดยอย่ายึดมั่นว่าเราเกิดมาจากอะไร แต่ให้ยึดมั่นว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ ก่อนหน้าที่จะเข้าประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง แอนนาเคยได้ตำแหน่ง Miss Mobile Thailand ปี สองพันสิบแปด และเคยเข้าประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคยคว้าตำแหน่งรองอันดับสอง นางสาวถิ่นไทยงาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ก็ยังเคยแสดงละครด้วยนะคะ เรื่องบ่วงใบบุญ และเรื่องพิศวาสข้ามภพของช่องแปดค่ะ ในช่วงตอบคำถามของการเข้าประกวด แอนนาตอบคำถามได้น่าประทับใจมาก และเธอยังเป็นแบบอย่างที่ดีของใครหลายๆคนในการไม่ยอมแพ้ในโชคชะตาชีวิต ขอแสดงความยินดีกับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ